สวัสดีค่ะวันนี้เบนจะพาทุกคนทัวร์สวนเบนเองนะคะอ่าสำหรับใครที่เขามาอ่าที่สวนแหนแดงอุดรนะคะ หรือว่าติดต่อมาเพจแหนแดงอุดรนะคะมาหาเบนแล้วทุกคนจะพออีกอย่างแน่นะคะ หลังจากเข้ามาในสวนเบนเนาะโอเคค่ะ วันนี้จะพาทัวร์กันนะคะ เข้ามาถึงก็จะเห็นป่าอ้อยนะคะ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบนะคะอ่าต่อมาก็จะมาเห็นนะคะ แปลงแหนแดงของเบนเองนี่แปลงแหนแดงนะจ๊ะอ่านี่นะ แปลงแหนแดงนะจ๊ะแล้วเราก็จะเดินไปแล้วก็จะเจอบ่อน้ำทุ่งนานะคะอ่าทำไมอยากให้มาชมนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะอ่าอยู่เพจแหนแดงอุดรไม่ได้มีแต่แหนแดงนะจ๊ะอ่าเรามีหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยปลูกอ้อยนะคะอ่าเราพยายามแบบว่าเฮ็ดให้มันมีแบบว่าพืชหมุนเวียนนะคะ แล้วก็จะเป็นถงนาค่ะอ่านี่หน้าบ้านอันนี้คือบ้านเบนนะคะอ่านี่แล้วก็เดินมานะคะ ทุกคนเดินมาเดินมา เราก็จะเจอทุ่งนา ก็จะพาชม อันนี้คือทุ่งนานะคะ ทุกคนบรรยากาศดีๆนี่ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาจะมีศาลากลางน้ำด้วยนะคะ ทุกคนนี่อ่า แล้วก็จะเจออะไรอีกเดินมา เดินมาก็จะเจอป่าอ้อยค่ะ นี่ป่าอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะจ๊ะทุกคนนี่ค่ะ นี่นะคะอ่าวันนี้คุณแม่ไม่อยู่คุณแม่ไปรับจอบปลูกอ้อยนะคะ โอ้ยไม่ใช่ ปลูกกล้วย <laughs> ปลูกกล้วยน้ำว้าอยู่ในเมืองนะคะอ่านั่นไง นกมาขโมยกินหอยของอีฉันนะคะอ่าเฮากับมีไผ่เลี้ยงน้ำนะคะกระปลูกไผ่เลี้ยงพร้อมไผ่เลี้ยงหวานนะคะอ่าเดินต่อมาก็จะมาเจอแป้งแหนแดงอีกแป้งหนึ่งคือเป็นแปลงดินนะคะ นี่แปลงดินแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกไก่คอกเป็ดคอกไก่ไก่บ้านแล้วก็ไก่บาบารี่นะจ๊ะนี่อ่าเบนก็จะพายางไปอ่าเบนจะกลับกล้องนะอันนี้ก็คือนี่หอยค่ะหอย เห็นไหมคะเมื่อกี้นกมันมาลักกินหอยนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นแปลงแหนแดงของเบนเองนะคะอ่าแล้วเราก็จะพาทุกคนทัวร์นะคะ อันนี้ก็เป็นป่าอ้อย อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบนะคะ อายุได้หกเดือนแล้วนะคะ ปลูกได้หกเดือนแล้วนะเพื่อนๆนะ นี่แหนแดงฟูๆเลยแหนแดงฟูๆไว้ตักให้กบให้เป็ดให้ไก่ให้หอยนะจ๊ะนี่คือบ่อกบของมาม่านะคะบ่อกบของมาม่าเลี้ยงหอยเชอรี่ด้วยเนาะอ่านี่นะคะ เดินมาเดินมาก็จะมาเจออีกอันนึงก็คือแปลงแหนแด ง อ้าว ลูกข้าพเจ้ายังคืออยู่ในน้ำบ้านี่ บูโน่ นี่นะคะ อ่าก็จะมีแปลงแหนแดงอีกนะคะอ่า อ่า สำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะยินดีต้อนรับค่ะอันนี้เบนกับผ้าทัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะทัวร์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิคะโอ้ นี่นี่นี่งามๆเลยนะจ๊ะมาสามารถมาหาเบนได้นะคะเดี๋ยวเบนจะพายางทัวร์อันนี้คือแปลงแหนแดงนะคะแปลงดินนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจจะเอาไปปล่อยลงไฮ่ลงนาอ่าลงบ่อป่าหรือว่าจะเอาไปเป็นอาหารของน้องๆนะคะสามารถทักเบนมาได้นะคะมีบริการขายส่งนะคะในราคาส่งนะคะถ้ารับหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปนะคะบริการส่งนะคะจังหวัดใกล้เคียงนะคะจะเป็นขอนแก่นหนองคายหนองบัวสกลนครนะคะบริการส่งให้นะคะทุกคนโอเคค่ะวันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้าคลิปนี้ดีกดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้เบนไปแล้วจ้าบ๊ายบาย